สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ อ้าว สงสัยเราจะได้ย้ายที่ค่ะ โอ้ย <laughs> มีท็อป ตรงปงทัก วันนี้พี่ท็อปพาลูกค้ามาดูรถเจ้ายักษ์ค่ะทุกคน ไปไหน
ไปที่ล้างรถอ่ะ คอกควาย
บ้านนี้น่ะนะ โอ้เราต้องย้ายที่นะคะ เนี่ย เรามาลุ้นกันนะ อยากให้ขายได้แล้วอะ ถ้าขายได้จะได้แต่งงาน <laughs> หลอก
จะไปซื้อรถ
อะไร
ปั้น ไปเร็ว
เดี๋ยวเขาจะรู้ทางได้ไง เราเนี่ยต้องนำเขา อันนี้เราต้องเปลี่ยนอ๋อพี่ตินก็ไปนี่ ไม่มีพลาดครับ โอ้โห หนูว่าน่าจะขายได้มา เขาน่าจะแบบเห็นแล้วโอนเลยครับผม เอาไปเลย ผมเอาเลยคันนี้แหละ
เขาพร้อมจบเนาะ
ถูกใจแล้วครับ ขี้เกียจไม่ต้องหาและไม่ต้องแต่งด้วย เอาไปใช้ได้เลย อันนี้เราต้องไป เพราะว่ารถยังไม่มานะคะ ก็ต้องไปหารถ จะได้มาที่ เรียกอะไรหน้างานทุนที่วัดหลวงปู่ฤทธิ์นะคะ อันนี้เราต้องเปลี่ยนที่ใหม่ ไปที่บ้าน ไม่ใช่ไปที่บ้าน ไปที่คอกควาย เพราะว่าลูกค้าเขารีบใช่ไหม เขาอยากกลับแล้วนะคะ พรุ่งนี้เขามีธุระต่อหรือเปล่า เขาต้องรีบกลับวันนี้ โอ้ เขามากับพ่อหรืออะไร
พี่
พี่ชาย ทำไมพี่ชายเขาดูอายุเยอะจังวะ เขาทำอะไร เขาทำแมคโครอย่างนี้เหมือนกันเหรอ
วิ่งดินด้วย
ไม่เผื่อเขาเป็นเท่าแก่ แมคโครอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากได้รถเพิ่มเลย โอ้ โอ้ย อันนี้เพิ่งมาวัดนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย ขนาดอยู่บ้านใกล้ๆเองนะ ยังไม่เคยมาเลย เฮ้ย ฝั่งนี้สวยมาก แล้วพี่เมื่อกี้พี่วุฒิก็เรอด้วย โอ้โห เรอไม่เกรงใจ FC เลย
โจ
พร้อมจบ จบแน่นอนครับ เอารถไปเลยครับ
ได้รถได้ทำงานเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำไงจอดพัก พักผ่อน เอ้ยเอ้ย โอ้ย อันนี้ พี่ตินก็ตามมาอยู่นะ โอ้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  ย
น้ำอะไรอยู่ที่ล้างคอกวัว
น้ำบ่อแต่พ่อแกปั๊มขึ้นมา เอาปั๊มไปต่อ น้ำคลองเอ้ยน้ำสระใน สวนของน้าไง แกต่อมาเอาไว้ให้ควายกินน้ำไงแล้วก็แกเอาไว้ล้างรถแก โอ้โหโอ้ย มันหลุมใหญ่มากเลยอ่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ โอ้มันไม่ไปถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ อันนี้เป็น ธุรกิจส่วนตัวของพ่อนะคะ โอ้ย ได้มอเตอร์ไซค์ใหม่ โอ้ตากล้องเพียบ จะจบไหมนะคะ จะจบไหมนะคะลุ้น โอ้ มีปั๊มด้วยดิ อันนี้ที่สวนของน้านะคะ ก็เดี๋ยวรอฟังผลแล้วกันนะคะว่าจะจบหรือไม่นะคะ น่าจะจบแหละคิดว่านะคะไม่น่าจะมีปัญหา ลุ้นค่ะว่าจะขายได้หรือไม่ได้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะคะว่า จะจบหรือไม่จบนะคะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ